สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kindness Spark ช่องที่เชื่อว่าความเมตตา ความดี และความจริง สามารถเปลี่ยนหัวใจของผู้คน และเปลี่ยนเฉลยชีวิตได้เสมอ ก่อนจะเริ่มเรื่องราวในวันนี้ ขอให้ทุกคนลองหลับตา แล้วตั้งคำถามกับตัวเองเบาๆ เคยมีใครตัดสินคุณจากรูปลักษณ์ฐานะหรือชาติกำเนิดไหม เคยถูกดูถูก เหยียดหยาม ทั้งที่คุณยังไม่ได้แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาเลยหรือเปล่า ถ้าคุณเคยผ่านมา เรื่องราววันนี้อาจสะท้อนชีวิตของคุณมากกว่าที่คิด เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นในค่ายทหารแห่งหนึ่ง ค่ายที่ขึ้นชื่อเรื่องระเบียบวินัย ความเข้มงวด และลำดับชั้นที่ไม่มีใครกล้าฝ่าฝืน เช้าวันนั้น อากาศร้อนอบอ้าวพลทหารใหม่ยืนเข้าแถวเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ ทุกคนสวมเครื่องแบบสีเขียวเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างคือสายตาและท่าทาง บางคนยืนอย่างมั่นใจ บางคนแอบตัวสั่นด้วยความกดดัน และในแถวหลังสุดมีชายหนุ่มคนหนึ่งยืนเงียบๆ เขาชื่อภพ พลทหารบ้านนอก ลูกชาวนา จากจังหวัดเล็กๆ ไม่มีเส้น ไม่มีเสน่ห์ ไม่มีใครรู้จักนามสกุลของเขา รองเท้าคู่เก่าของเขาถูกขัดจนขึ้นเงา ไม่ใช่เพราะมันใหม่ แต่เพราะเขาใส่ใจ ภพไม่พูดมาก ไม่พยายามสร้างภาพ เขาแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แต่ในค่ายแห่งนี้ ความเงียบมักถูกมองว่าอ่อนแอ เสียงรองเท้าส้นสูงดังขึ้น ตึก ตึก ตึกผู้หญิงในชุดเครื่องแบบนายทหารหญิง เดินเข้ามาพร้อมกับนายทหารติดตาม เธอคือคุณนาย ภรรยาของนายทหารยศสูง ผู้มีอำนาจในค่ายมากกว่าที่ใครหลายคนคิด เธอมองแถวพลทหารด้วยสายตาเย็นชา เหมือนกำลังประเมินสินค้า สายตาของเธอหยุดลงที่ภพ เธอเดินเข้าไปใกล้ มองตั้งแต่หัวจดเท้า ก่อนจะหัวเราะเบาๆ นี่หรือพลทหารของค่ายนี้ เสียงหัวเราะนั้นไม่ได้ดังแต่บาดลึก เธอพูดต่อหน้าตาอย่างกับชาวนาเพิ่งลงจากควาย เครื่องแบบก็ไม่เข้าท่า ภพยืนตัวตรง ไม่ตอบโต้ ไม่แสดงสีหน้า คุณนายหันไปหานายทหารคนอื่น แล้วพูดเสียงดัง รับคนแบบนี้เข้ามาได้ยังไง ไม่มีเส้น ไม่มีพื้นฐาน มาอยู่ค่ายนี้ก็คงเป็นได้แค่ตัวถ่วง เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นจากบางคน บางคนก้มหน้า ไม่กล้ามอง ภพกำมือแน่น แต่ยังคงนิ่ง เขาเคยชินกับการถูกมองต่ำตั้งแต่เด็ก เขาถูกดูถูกว่าเป็นลูกชาวนา ไม่มีวันไปไกล ไม่มีวันมีอนาคต แต่ไม่มีใครรู้ว่าในหัวใจของภพมีสิ่งที่เขาไม่เคยพูดออกมา คุณนายเดินวนรอบตัวเขา แล้วพูดอีกครั้งจำไว้นะ ในค่ายนี้ คนไม่มีเส้น อยู่ยาก จากนั้น เธอก็เดินจากไป ทิ้งความอับอายไว้กลางลานฝึก เวลาเหมือนหยุดนิ่ง เพื่อนพลทหารบางคนมองพบด้วยสายตาสงสาร บางคนโล่งใจที่ไม่ใช่ตัวเอง ผ่านไปไม่กี่นาที เสียงสัญญาณดังขึ้น นายทหารระดับสูง ถูกเรียกประชุมด่วน บรรยากาศเริ่มตึงเครียด ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พบยังคงยืนอยู่ที่เดิม เงียบ สงบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ห้านาทีต่อมา รถยนต์ทหารคันหนึ่ง ขับเข้ามาในค่ายอย่างรวดเร็ว นายพลลงจากรถ ทุกคนยืนตรงทันที คุณนายที่ก่อนหน้านี้ยังเต็มไปด้วยความหยิ่งผยอง กลับมีสีหน้าตกใจ นายพลเดินตรงมาหาพบ เขาหยุด แล้วมองพบด้วยสายตานิ่ง ก่อนจะยกมือทำความเคารพ ทั้งค่ายเงียบกริบ นายพลพูดเสียงหนักแน่น ขอบคุณที่มาปฏิบัติหน้าที่ ร้อยเอกพบ ร้อยเอก เหมือนฟ้าผ่ากลางค่าย ทุกคนอึ้ง พบยกมือทำความเคารพกลับ ด้วยท่าทางสงบ ความจริงถูกเปิดเผย พบไม่ใช่พลทหารธรรมดา เขาคือนายทหารที่ถูกส่งปฏิบัติภารกิจลับ เพื่อประเมินระบบ วินัย และทัศนคติของผู้บังคับบัญชา คุณนายหน้าซีด มือสั่นคำดูถูกเมื่อไม่กี่นาทีก่อน ย้อนกลับมาฟาดใส่ตัวเอง นายพลหันไปพูด ในค่ายทหารไม่มีคำว่าเส้น มีแต่ความสามารถและศักดิ์ศรีความเป็นคน ความเงียบ หนักอึ้ง พบมองไปรอบๆ แล้วพูดเพียงสั้นๆ ผมไม่โกรธ แต่หวังว่าต่อไปจะไม่มีใครถูกตัดสินจากสิ่งที่เขาไม่ได้เลือกเกิดครับ วันนั้นพังค่ายเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะอำนาจ แต่เพราะบทเรียน และนี่คือเหตุผล ที่ Kindness Spark อยากเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟัง เพราะความเมตตาอาจไม่ดัง แต่ทรงพลัง ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Kindness Spark เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่อาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ถ้าคุณต้องการเวอร์ชั่นยาวขึ้น สไตล์ดราม่าหนัก หรือปรับให้เหมาะกับ YouTube ยี่สิบถึงสามสิบ นาที บอกผมได้เลย